ครับขณะนี้ท่านชวลิตเวชสวัสดิ์ท่านท่านนายกอบตท่านจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยโดยเชิญพ่อแม่พี่น้องอาได้พร้อมกันพนมมือครับผม ครับขณะนี้ท่าน ชวลิตเวชสวัสดิ์นายกอบต ได้จุดธูปเทียนบูชาเสร็จแล้วนะครับโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญไหว้พระรับศีลพร้อมกันครับผม พร้อมแล้วกราบ ครับขอเชิญพร้อมกันครับอิ มินา สกาเลนะ ตังสังฆัง อภิปูชยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา โยติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ
โอ้นางฟ้ามาอยู่ข้างล่างที่บ่
ภะคะวะโต
<laughs> นางฟ้ากับเทพบุตรนะ
อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับท่านครับ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา
สาธุ ภันเตภิกขุสังโฆ ชัยมัง อารังอาราธนานังกาโรมา
ทุติยังพุทธังภวันโตบุพาคณมการังกโรมา
ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอภะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะสุรันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง นาราคิริงคัจวารังอติมาตภูตัง ราวาติกากมัสนีวสุดารุนันตัง เมตัมบุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง ภูเคขคาธมติมาทสุดารุนันตัง ลาวันติโยชนะปะพังคุริมาลวันตัง เอติปิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง กัตตวานาคาตมุทรังอิวะคามินิยัง จินจายโภภวจานังชนะกายมาเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปริปชาริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง นันโทภานังนาทุตตังวิบุตังมณีทิง ตุเตนะเท ระสุตตะเกนะธรรมาปยันโต เยโตปะเดสวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง โดคาหะทิงนิพุตตะเกนะสุทันทหาตัง พระมังวิสุทธิสุทธิมิทิภกาธิทานัง ญาณาคเดนวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง เอตาปิโว ชยมังคลาคาถาคา โยวาจโนดินาดิเนสารเตนะทันเต จิตวานาเนกวิริยานิตุปัตถวานิ โมขังสุขังอธิกเมยยนโลสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโหหิตายสาบปานินัง ปุเรตวาปารมีสาบาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวายมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเลสากยานังอันติวันตโน เอวังภวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล อาปาราชิตาปาลังเต สีเสปะทวิโปคะเล อาภิเสเกสาภพุทธานัง อาคาปะโตปะโมทะเต สุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุติตัง สุขาโนสุโหโตตาสุยิทังธรรมจาริสุ ปาทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินัง ปาทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินา ปาทักขินานิกัตวานาทันตาเต ปาทักขิเน
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสาบเดวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสสะโสติภวันตุเต
ไอ้ รถ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนนะ เริ่มเปลี่ยนแล้ว
ครับช่วงที่รอทางด้านญาติธรรมกำลังใส่บาตรกันอยู่นี้นะครับ เราก็จะถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับว่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชาท่านพระครูได้รับอาราธนานิมนต์นะครับ ไปทางด้านพุทธาภิเษก
เชิญเลยครับเชิญเลยตามสบายครับ
ในการหล่อพระใหญ่ที่ทางด้านวัดหนองสะพานทองบ้านนาบอนในภาคบ่าย ฉะนั้นถ้าท่านมีภารกิจนะครับไม่ว่าจะทำน้ำมนต์ไม่ว่าจะเป็นทำอะไรในวันสำคัญวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการสังฆทานที่กุฏของพระครู ไม่ว่าจะเป็นการเจิมรถภาคเช้าพระครูว่างนะครับภาคบ่ายนั้นนะครับพระครูจะต้องเดินทางไปที่วัดหนองสะพานทองนะครับไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกกับเจ้าคณะจังหวัดเลยฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าหลังจากนี้แล้วก็ยังมีวัดพระพุทธบาทภูคอยเงินที่ทำเหรียญออกมานะครับประมาณห้าร้อยเหรียญที่จะเป็นรุ่นแรกของวัดพระพุทธบาทและก็ยังจะมีท่านพระครูนะครับได้มีโอกาสที่จะได้ไปร่วมนะครับเขาเรียกว่าอธิษฐานจิตเหรียญด้วยนะครับแต่เวลานั้นยังไม่ทราบแต่ว่าจองพระครูไว้แล้วนะครับทางด้านเจ้าอาวาสวัด พระพุทธบาทภูควายเงิน นะครับฉะนั้นถ้าหากว่าท่านไม่ทำในวันสำคัญวันนี้วันหลังก็ได้นะครับพระครูว่างเสมอในเฉพาะตอนกลางวัน นะครับแต่แต่บางท่านคิดว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ อยากจะทำบุญในวันสำคัญอยากจะ
มาจำไว้นี่มาจำไว้จำนี่ไว้มาจำนี่
มาเจิมรถในวันนี้อยากจะมานะครับทำเกี่ยวกับที่เป็นมงคลทำน้ำมนต์อะไรต่างๆนั้นสะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆนั้น
จำนี่ไว้ จำนี่ อย่าไปไหนนะ
ภาคเช้าพระครูว่าง
เอออยู่นี่ละอยู่นี่
แต่ภาคบ่ายวันนี้ไม่ว่างนะครับพระครูจะต้องนู่นไปทางด้านบ้านนาบอนวันพรุ่งนี้พระครูก็ถูกนิมนต์ไปฉันเช้าที่บ้านของทางด้านคุณถนอมน้อยจันทร์ข้างวัดท่าคกนะครับจำนวนสามรูปและก็จะอยู่วัดนี่หนึ่งรูปในวันพรุ่งนี้นะครับอาจจะเป็นพระอาจารย์ท่านใดอย่าง ขึ้นกับพระพระครูจะได้มอบหมายให้นะครับญาติธรรมได้มาทำบุญจะได้จะไม่ไปหมดนะครับ
ถึงแม้เขาจะนิมนต์เก้ารูปก็มีวัด หอสองนางวัดท่าโคผสมให้เป็นเก้ารูปนะครับฉะนั้นก็ถือได้ว่าตอนนี้กิจนิมนต์ของพระครูนั้นจะเห็น เรียงรายอยู่บนหมอกนะยาวมากเลยนะครับแล้วก็มาแจ้งว่ายังไม่ได้ลงก็อีกหลายท่านนะครับบางท่านก็มาทำบุญที่วัดนี่นะครับโดยไม่ต้องออกจากวัดไปทำที่บ้าน นะครับก็มีหลายท่านครับที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนนะครับมาทำที่วัดนะครับ ครับตอนนี้ทางด้าน ทุกท่านที่มาร่วมทำบุญวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญที่เราจะได้ร่วมทำบุญอุทิศไปถึงทางด้านเจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษนะครับที่ล่วงลับไปแล้วนะครับซึ่งรอรับผลบุญจากลูกๆหลานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจดีย์ที่ ได้เอามาไว้ที่ในวัดอะไรต่างๆก็ไปกราบไหว้ที่เจดีย์นะบางท่านก็ ฝังดินไปแล้วนะครับบางท่านก็ถึงแม้จะลอยอังคารนั้นมันเป็นการลอยเฉพาะเท่าฐานส่วนทางด้านอัฐินั้นหลายๆท่านจะเอาเก็บไว้เพื่อนะครับได้บูชาถึงทางด้าน ย่านะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษอะไรต่างๆนะครับเขาว่าลอยอังคารก็อังคารก็แปลว่าเท่าฐานนะครับฉะนั้นอัฐิก็แปลว่ากระดูกไม่ได้ลอยทั้งกระดูกไม่ใช่ลอยแต่เท่านะครับเท่าฐานเท่านั้นเองนะครับท่านจะเห็นว่าเวลาเขาลอยอังคารเขาจะเอาเป็นขี้เถ้านะครับใส่ภาชนะถุงหรือว่าตลอดจนทางด้านกระสอบอะไรต่างๆไปลอยที่กลางแม่น้ำ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละท่านว่าทางด้านบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วจะได้เย็นสบายเหมือนกับสายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับ ก็ถือได้ว่า พระครูก็ไปอยู่เนืองๆครับไม่ใช่เฉพาะคนในเชียงคานครับต่างจังหวัดหรือว่าต่าง ถิ่นนะครับต่างอำเภอก็มาลอยอังคารกันเป็นแถวนะครับโดยจะมีท่านพระครูนี่แหละครับได้ถูกนิมนต์ไปและคืนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไป เรียนเชิญทางด้านพุทธชาวพุทธทุกท่านนะครับหรือว่าพุทธศาสนิกชนตลอดจนทางด้านพุทธบริษัทแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมครับร่วมเวียนเทียนครับเวียนเทียนที่ทางด้านรอบอุโบสถ วัดศรีพนมมาศหรือวัดอื่นๆตามแต่ท่านสะดวกนะครับถือว่าวันนี้ทั่วประเทศนะครับของชาวพุทธเราก็จะมีการเวียนเทียนนะครับรอบโบสถ์หรือว่ารอบพระอุโบสถนะครับฉะนั้นท่านต้องการไปวัดไหนตามอัธยาศัยนะครับ ที่วัดของเราก็จะมีการเวียนเทียนเช่นเดียวกันเหมือนกับวัดต่างๆวัดอื่นๆนะครับฉะนั้นจึงเรียนให้กับญาติธรรมได้รับทราบ และก็ขอขอบคุณทางด้านช่างไม้ระดับอาชีพจากด้านกรุงปุง นะครับที่ได้มาผ่าไม้เพื่อให้วัดได้ใช้ประโยชน์ไม้เหล่านี้เป็นไม้ที่ยืนต้น ไม่ตายนะครับแต่ว่าเป็นการที่เราจะสร้างศาลาสองหลังเราก็ต้องโค่นออกให้หมดเพื่อจะได้สร้างศาลาบำเพ็ญได้สะดวกนะครับอยู่ใกล้เคียงเราก็ต้องเอาออกเพราะเกรงว่าถ้าสร้างไปแล้วจะล้มทับอันตรายในภายภาคหน้านะปรากฏว่าไม้เหล่านั้นเป็นไม้สักบ้างนะเป็นไม้ประดู่บ้างนะครับไม้เนื้ออ่อนเราก็ไม่เอาแล้วก็มีช่างมาทำโดยไม่คิดมูลค่าราคาเป็นศอกเป็นอะไรตามอาชีพเขาเป็นศิษย์พระครูทั้งนั้นครับแม้แต่อยู่ตามชนบทต่างๆก็รู้กิตติศัพท์พระครูนะครับและแต่เราก็มีน้ำใจเลี้ยงอาหารเลี้ยงเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ค่าน้ำมันรถกลับบ้านนะเท่านั้นเองครับมาสองสินแล้วสองครั้งแล้วนะครับแต่ถ้ารวมถึงในอดีตที่ผ่านมาก็หลายครั้งครับเป็นห้าหกครั้งแล้ว แต่ขอขอบคุณทางด้านนะครับเจ้าของสวนสวนสักนะครับสามต้นต้นใหญ่ๆนะครับเข้าถังสีนี่แหละครับจะมาบริจาคให้กับวัดสามต้นโดยให้วัดไปโค่นเองนะครับแล้วก็ไปผ่าเองนะครับเป็นไม้สักนะครับที่มีอายุยืนนานนะครับอาจจะคล้ายๆกับข้างโรงเรียนเชียงคานนะปลูกมานมนานอยู่สวนฉะนั้นจึงเรียนให้ท่านทราบว่าตอนนี้มีผู้ใจบุญหลายๆท่านนะครับเห็น ไม้อยู่ในสวนในอะไรนะไม่ว่าท่านอาจารย์มงคลก็เอามาถวายพระครูไปแล้วหนึ่งต้นเนาะสองต้นนะครับฉะนั้นก็ถือว่า นี่ แปดต้นนะ แปดท่อนแต่ว่าสองต้นทำเป็นท่อน ครับเวลา ผู้ที่ขนมาก็คือทางด้านหัวหน้าแป้นจากเทศบาลนะครับว่ารถนั้นเป็นรถยาวนะครับและก็ขนทั้ง ไม้ขนทั้ง ทางมะพร้าวเพื่อมาทำตาดนะครับฉะนั้นผู้ที่เขาเรียกว่าเหลาตาดนั้นจะเป็นทางด้าน ญาติอยู่ที่ทางด้านซอยยี่สิบเรานี่แหละครับบ้านของคุณยายอ้นแล้วก็มีคุณตาเสถียรภรรยาของคุณตาเสถียรนะครับอีกหลายคนครับที่ช่วยกันเหลานะครับและก็ตลอดจนทางด้านพระภิกษุนั้นก็จะเป็นคนตัดตัดออกจากทางมะพร้าวให้เป็นก้านและก็คุณปานก็จะเอาไปส่งนะครับฉะนั้นตาดนี้เป็นกิจของสงฆ์ที่จะต้องขาดไม่ได้จะต้องกวาดเพราะใบไม้หล่นทุกวันและปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งเมื่อครั้งพระครูไปถ้ำวันที่ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดนั้นนะครับจะมีทางด้าน ญาติธรรมลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นคุณตารัตน์เพชรละแมวและก็หลวงพี่แหลมช่วยกันกวาดตาดแต่ปรากฏว่าลมกระโชกครับทำให้ทางด้านใบไม้หล่นมากเลยครับแล้วก็ตลอดจนพัดออกมาจากกองเก่านั้นเยอะแยะไปหมดเลยแต่ก็ต้องทำครับเพราะว่าเป็น กิจที่จะต้องทำแต่แล้วสองวันติดต่อกันผ่านไปพระครูกลับมาเมื่อวันที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ปรากฏว่าลมหายโดยสิ้นเชิงนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งครับ อ่า เมื่อวานก็ไม่มีลมครับ ฉะนั้นสองวันติดต่อกันที่พระครูไปถ้ำนั้นลมจะพัดกิ่งไม้กิ่งเล็กๆแห้งๆจะหล่นลงมา ก็เกรงว่าจะได้รับอันตราย เราก็ไม่กล้าไปอยู่ใต้ต้น นะครับ ฉะนั้นก็ถือว่าสิ่งที่เกิดอัศจรรย์ กับทางด้านตัวท่านพระครูนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ และก็อีกไม่นานเนาะ ข่าวดีก็จะมาได้ ให้แก่ทางด้านลูกศิษย์ลูกหาได้ฉลองกันนะครับ แต่ว่าเรายังไม่บอกอยู่นะครับ ว่าเป็นข่าวดีอะไรเนาะครับ อันนี้ก็เป็นความโชคดีของ ทุกคนที่เป็นศิษยานุศิษย์ของท่านพระครูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้การใส่บาตรยังยาวเหยียดครับยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าเป็นวันพระใหญ่และเป็นวันสำคัญทางศาสนา วันสำคัญทางศาสนาที่เป็นวันพระใหญ่ๆนั้นจะมีวันมาฆบูชาวันเพ็ญเดือนสามวันวิสาขบูชานะครับ วันเพ็ญเดือนหกและก็วันอาสาฬหบูชาวันเพ็ญเดือนแปดนะครับ วันสำคัญทางศาสนาเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นเลยครับ ฉะนั้นถือได้ว่าวันนี้ทุกท่านมานั้นนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ หาบรรพบุรุษ แล้วก็ทำบุญเพื่อตัวเองเสริม มงคลในตัวเองเสริมชีวิตตัวเองทั้งหน้าที่การงานทั้งความ มั่นคงนะครับในการดำรงชีพนะครับ ไม่ว่าจะไม่จำเป็นจะต้องถูกหวยเสมอไปมาทำบุญที่วัดนะครับ ขอให้ร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะทำให้ทางด้านการดำรงชีวิตของเรานั้นไปโลดแล่นไปได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีเงินล้านหลายๆล้านแต่เจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลาก็ไม่สามารถที่จะนะครับ ความร่ำรวยนั้นก็จะอันตรธานหายไปโดยสิ้นเชิงนะครับ การที่จะมีชีวิตยืนยาวก็ เงินก็ไม่สามารถจะเอาไว้ได้ ครับตอนนี้การใส่บาตรเหลืออีกไม่กี่ท่านครับ ไม่กี่ท่าน ก็มีทางด้านทานน้ำใจหรือว่าสายบุญนะครับ หลั่งไหลกันมาจองทางด้านศาลาที่เรานะขาดปัจจัยไปเป็นล้านกว่าหลายท่านครับอ่าแล้วเราจะมีชื่อนะครับ เวลาสร้างศาลาเสร็จติดไว้ให้บนศาลาว่าใครมาร่วมจองเสาต้นนี้ต้นนี้ต้นละหมื่นแปดหรือว่าหมื่นก็ถึงหมื่นก็มีนะครับไม่ใช่เฉพาะหมื่นแต่ทุกอย่างนะครับ ทั่วพื้นนะครับพื้นนี่จะเป็น พื้นเพื่อหินอ่อนทำเป็นตารางเมตรละเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็หลังคาที่เป็นตารางเมตรนะครับถึงแม้จะเป็นรูซิ่งก็ตามแต่ที่เป็นตารางออกมานะครับท่านสามารถจองได้นะครับตามรายการที่เราติดไว้ตรงประตูทางเข้าวัดนี่นะครับ
เชิญครับเชิญ
จะเป็นการโอนหรือจะเป็นการที่จะมอบเงินสดถวายเงินสดให้กับทางด้านวัดตัวจริงก็สุดแท้แต่สะดวกครับ สักครู่ครับตอนนี้ยังไม่เสร็จในการใส่บาตร